สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน วันนี้ไอ้เสี่ยงก็เอาควายมาล่ามครับพี่น้อง หลังจากเกี่ยวข้าวออกแล้วครับ เป็นข้าวเหนียวครับ พันธุ์ กด ครับ ถอกเร็วครับพี่น้อง ถอกเร็วก็เลยเอาควายมาล่ามสามตัวครับ บ่ต้องเกี่ยวหญ้าให้อีกแล้วครับ สบายเลยครับอันนี้ครับ ควายก็กินเทิงหญ้า กินเทิงเฟือง รถสีครับ บรรยากาศฝนตกคือเก่าครับพี่น้อง อันนี้ก็สิใกล้ๆ 2 โมง 2 โมงแล้วครับ ฝนก็ยังครึ้มตกรินอยู่ครับพี่น้อง บรรยากาศทั่วไปครับ